อ่อมฟักยั่วๆจ้า มาเด้อ ผัดดอกหอมใส่ไข่ก็เสร็จเรียบร้อย เมนูข้าวเที่ยงจ้า ยายหลานชาแนลสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่หลังบ้านจ้า หลังบ้านนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอ่อมหมูพี่น้อง อ่อมหมู นี่ค่ะ หมู ใส่ฟักหอมจ้า ฟักหอม ปอกฟักหอมก่อน เฮ็ดกินเที่ยงพี่น้อง ปั่นถ่าไว้ มาเฮ็ดกับข้าว เสร็จแล้วจ้า ฟักหน่วยหนึ่งพี่น้อง กินสองคนเฮ็ดเผื่อยามมื้อแลงพร้อม จั่งบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อ ยามมื้อแลงก็สิได้ไปออกกำลังกาย หั่นหมูก่อนบัดนี้ สิเฮ็ดเมนูตอนเที่ยง ไอ้อ่อมหมูใส่ฟัก แล้วก็ผัดไอ้ดอกหอมพี่น้อง ผัดดอกหอมใส่ไข่สองอย่าง มาเด้อ มาเฮ็ดซอยแหน่ ผู้ใดก็ดี อยากได้ผู้ซอยอยู่ เฮ็ดซอยแหน่ ครัวเฮาก็เป็นครัวเปิดเด้อพี่น้อง บ่แม่นครัวปิด ครัวเปิด เฮ็ดอยู่หลังบ้านโล่งๆ หมูบ่ต้องใส่หลาย อาศัยกินผัก ใส่ส่ำนี้แหละพี่น้อง หมู เดี๋ยวไปเอาตะไคร้หัวหอมกันเด้อแป๊บหนึ่ง มาพี่น้อง ไปเอาตะไคร้มาแล้วบัดนี้ ตะไคร้ ตะไคร้มาหั่น ตะไคร้มาหั่นนะคะ ตะไคร้ หัวหอมแดง หอมไทยนะคะ หอมแดง ใส่เกลือไปนิดนึงจ้า มาตำพี่น้อง ตำ มาตำ มาตำ ตำเครื่องอ่อม ตำตะไคร้ให้มันละเอียดก่อน หน้าคือดำมื้อนี้ ใส่พริกลงไป ส่ำนี้พอพี่น้อง แดง เห็นแต่หน้า บ่เห็นตำในครกเนาะพี่น้อง อะ ตะแคงครกให้เบิ่งก่อน ตำ ตำ กระเด็นเข้าตาข่อยเด้อ ตำเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แบบนี้พี่น้อง เบิ่ง แบบนี้ ตักใส่หม้อ หม้อ แกงอ่อมฟัก ตำเครื่องแกงได้แล้วก็รวนก่อนพี่น้อง รวนให้หอมหอม คั่ว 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 คั่วให้หอมหอม เครื่องแกงหอมหอม แล้วก็ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป ใส่ปลาร้าลงไป น้ำปลานิดหน่อย ใส่ฟักลงไปเลยพี่น้อง หลังจากรวนหมูให้สุกแล้วก็ใส่ฟักลงไป ปรุงรสเสร็จแล้ว ชิมเบิ่งพี่น้อง เพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง ยังบ่นัว โอเค เติมน้ำลงไป ให้ฟักมันสุกพี่น้อง น่าจะสุกแล้วฟัก ขั้นตอนสุดท้าย ใส่หอม ใส่ต้นหอมด้วยพี่น้อง ต้นหอมพริกเม็ด ผักอีตู่ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูด มื้อนี้ผักอีตู่บ่ค่อยงามปานใด ซื้อมาไว้ตั้งแต่มื้อวาน ใส่ตู้เย็นแล้วมันเป็นดำๆ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย อ่อมฟัก อ่อมฟักใส่หมู อ่อมฟักใส่หมูยั่วๆ พี่น้อง จะแซ่บบ่ แซ่บ ชิมมึงแล้ว แซ่บ